การแพทย์อายุรเวทของอินเดีย มีความเชื่อในปัญจมหาภูตะ ก็คือกฎของชีวิตในธรรมชาติ มีการเกิดมีวัฒนาการของเอกภพในธรรมชาติ สรรพสิ่งเนี่ยมันก็จะเกิดจากสิ่งพื้นฐาน 5 อย่าง ได้แก่ดิน น้ำ ลม ไฟ และอากาศ เมื่อสิ่ง 5 อย่างนี้มาประกอบกันเป็นตัวมนุษย์เราแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นธาตุพื้นฐาน 3 อย่างก็คือไตรธาตุ มีวาตะคืออากาศและลม ปิตตะคือไฟและน้ำ และกผะคือดินและน้ำ อายุรเวทแบบอินเดียเนี่ยจะวินิจฉัยความผิดปกติก็ต้องถึงวินิจฉัยสิ่งที่ทำให้ร่างกายขาดสมดุล และต้องให้การรักษาให้ร่างกายคืนสู่ความสมดุลอีกครั้งหนึ่ง เป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เน้นความสำคัญของการตรวจพบตั้งแต่เริ่มแรก หลักของอายุรเวทเนี่ยเกิดจากการหยั่งรู้ สิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติเนี่ยก็จะมาเผยความรู้ให้แก่มนุษย์เรา จะแบ่ง ศาสตร์ทางการแพทย์อายุรเวทเป็น2ศาสตร์ก็คืออายุรศาสตร์และศัลยศาสตร์ กับอีก6สาขา คือกุมารเวช จิตเวช โรคหูคอจมูก พิษและการถอนพิษ โรควัยชรา แล้วก็การฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ สิ่งพื้นฐาน 5 อย่างที่ว่าที่มารวมกันเป็นไตรธาตุพอเป็นเนื้อเยื่อเป็นตัวคนแล้วเนี่ยก็จำแนกเนื้อเยื่อออกเป็น 7 อย่าง คือน้ำเหลือง เลือด เนื้อ ไขมัน กระดูก เนื้อเยื่อประสาท แล้วก็ไขกระดูก สุขภาพของคนเราเนี่ยก็จะขึ้นอยู่ความสมดุลของธาตุ แล้วก็มละ มละคือของเสียที่ผลิตขึ้น เช่น อุจจาระ ปัสสาวะ เล็บ เส้นผม การตรวจวินิจฉัยโรคของทางอายุรเวทเนี่ยก็จะมีการตรวจชีพจร การตรวจชีพจรนะครับ เพื่อจะบอกว่า ธาตุที่ถูกรบกวน วาตะปิตตะกผะเนี่ยมันเกิดความผิดปกติยังไง มันเกิดที่ตัวไหน และปรากฏการณ์ที่ดำรงที่บ่งชี้คืออะไร มีการตรวจปัสสาวะ มีการตรวจอุจจาระ ตรวจลิ้น ตรวจตา มีการฟังเสียงอวัยวะภายในตัวเรา